เพื่อนะคะวันนี้นะก็มาแต่งหน้านะคะกระแส h a n g over makeup เนี่ยกกำลังมาแรงแล้วก็กระแสไถ่ายรูปคู่กับขวดเราลง Facebook ลง Instagram กกำลังมาแรงนะคะวันนี้ก็เลยจะมาเกาะกระแสนะคะแต่งหน้า h a n g n g over นะคะคือแต่งหน้าแบบคนเมาๆนั่นเองก็จะดูแบบนวัวๆเมาๆนะคะเน้นสีแก้มนะคะปัดแก้มหนักมากคลิปนี้บอกเลยก็สำหรับใครที่อยากแต่งแบบนี้หรือว่า คือเห็นคนคอมเมนต์มาใน f Facebook นะก็เลยเออเอามาทำดีกว่าเพราะยังไม่ได้ลองทำดูวนะคะก็จริงๆเราก็ชอบแบบนี้นะมันดูแบบเป็นเด็กสาวใสๆสดีแบบสายศายสตร์อะไรเงี้ยเออก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็ลองไปติดตามชงคิมนี้กันดูได้ค่ะวันนี้ไม่ค่อยสบายก็เลยรู้สึกแบบแลกๆนิดนะึงก็ไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันดีกว่าไปแล้วไปดูกันเลยเนื่องจากวันนี้นะคะเรามาเป็นชาวแฮงใช่ไหมแล้วก็อยากจะเป็นชาวแฮงที่ หน้าเด็กนิดนึงนะคะก็เลยวันนี้เลือกที่จะมาปิดลูขุมขนนิดนึงนะคะด้วยพอซิลกี้บามนะก็ทาลงไปบริเวณก,กลางหน้านะคะตรงที่รูขุมขนมันกว้างนะคะจริงๆก็ไม่ค่อยมีรูขุมขนหรอกแต่ว่าซึ่งอะไรคือคือชอบตัวนี้มาตั้งนานแล้วแล้วก็แบบเออซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ใช่ไหมทาเข้าไปให้ ะะแล้วก็มาทาบ b บีครีมกันนะคะวันนี้เลือกเป็น Daily really Moisture BB Cream นะคะสีม่วงก็จะให้ลุคที่ค่อนข้างขาวนะคะเป็น snowy l o o ก,ก็ทำให้หน้าเราดูอมชมพูนะคะดูเป็นธรรมชาติก็ทาลงไปทั่วใบหน้าเลย กับ,บหน้าเสร็จแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาใช้เป็นบาชอนนะคะเป็นครูชั่นนะ mm hmm. ก็ทาลงไปนะคะแฮงเอรเวอร์ mm hmm. เนี่ย mm hmm. ก็คือแบบช่วงใต้ตานะคะปัด mm hmm. เป็นวงกลมตรงนี้ mm hmm. หรือว่าจะใช้ปัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ คิ้วเป็นของฟาซิโอนะคะเป็นหัวแบบเมจิก่างนะก็จะให้เราควบคุมเส้นขนคิ้วได้ง่ายขึ้นนะคะก็ลูกนี้มันมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมก็เลยเน้นคิ้วที่แบบว่าค่อนข้างบางนะคะก็เขียนตามทรงคิ้วเลย ะคะเราจะเน้นเป็นแบบโทนชมพูนะคะให้มันเข้ากับสีปัดแก้นที่เราจะลงหลังจากนี้นะคะเราก็เลยเลือกใช้สีเบ r น์นอะคะแล้วก็สีลิมิตเอาสีลิมิตที่เป็นเนือ้อแมทแนะคะลงก่อนละกันลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยเน้นให้มันแบบฟูฟูฟุงๆไปเลยนะคะ หลังจากนั้นใช้สีเบอร์แล้วนะคะทางลงไปที่ข้างบนเปลือกตาอีกครั้งหนึ่งค่ะย้ำให้มันชัดๆ นีคือมองจากกล้องเนี่ยจะยังไม่ค่อยเห็นนะคะมองจริงๆขอจริงๆแนงแทบไม่เห็นเลยเล้าเราลงสีอายแชโดว์ไปนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาลงสีน้ำตาลนะคะแบบช่วงหางตาล่างนิดนึงเพื่อเน้นให้ตามันดูหวานขึ้นนะคะก็ใช้สีน้ำตาลแบบแมทนะคะนูเนอร์ทางลงไปเลยที่ข้างใต้ตา น,นั้นนะคะของมาทำดอลลี่อายแบบคนเมานิดนึงนะคะเป็นที่ทำดอลลี่อายนะก็ <S <S <K> ทําไปข้างใต้นะคะพยายามทําตาให้เหมืแบบน,นี้ <S <S <S> <S แล้วก็เขียนลงไปข้างล่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์กันอีกที ไลเนอร์ที่ใช้วันนี้นะคะก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะอันนี้เป็นของ d o l l y Wing นะคะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแพคเกจเก่าหรือใหม่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือยังคะก็เขียนให้หางตามันตกๆลงมาเหมือนเดิมยาวๆไม่ต้องหนามากนะคะมันมองไม่ค่อยเห็นหรอก เราก็มาปัดมาสคาร่ากันค่ะวันนี้ใช้เป็นของ Pacio อีกแล้วก็ตัวนี้เป็นมาสคาร่าสีน้ำตาลนะคะก็ปัดให้ทั่วขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างนะคะตัวนี้มันจะเป็นออกไฟเบอร์ไฟเบอร์หน่อยนึงทำให้ขนตาหนาแล้วก็ดูยาวนะจ๊ะ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะมาต่อกันที่งานแก้มนะคะซึ่งเราจะใช้แปรงปัดแก้มค่อนข้างหัวเล็กนะคะวันนี้เพื่อให้คุมง่ายนะแล้วก็ใช้บัตรออนสีอมส้มนะคะโอ้ยหมดแถมเลอะเทอะอีกต่งหากนะของ t r e คอนเซ็ปต์ y e นะคะก็ปัดยวจะปัดให้ดูตามคลิปเลยแล้วกันเพราะว่าค่อนข้างลำบากน,นะเพราะว่ามันต้องปัดย้ำเยอะมากนะคะอันนี้สีมันจะค่อยๆอ,ออก หลังจากที่เราปัดสีโซมาค่ะคะก็รู้สึกว่ามันไม่ชมพูไม่ดูเมาแล้วเราก็จะเราก็เลยจะปัดเพิ่มอีกนะคะก็เป็นโทนสีที่แบบว่าอมชมพูนะคะก็วันนี้งงๆไม่สบาย <laughs> จะเป็นชมพูชมพูมากแล้วก็ชมพูอ่อนที่แบบคล้ายๆไฮไลไท์นะคะวันนี้เราใช้สีชมพูกลางๆปัดต่อตรงบริเวณนี้ค่ะ อวันนี้นะคะก็เลยจะทำให้ดูเป็นแบบเด็กๆนิดนึงนะคะก็เลยเลือกใช้ของอีฟแซงนะคะเป็นเบบี้ดอคิสแอนด์บานะคะอันนี้เป็นสีสี n u m b e r ซเ่สีเก็สีมันน่ารักดีนะทาไปให้ทั่วปากเลยแล้วก็เม้ม,ม,ม แฮงเออร์แมงแมนะคะก็จะเน้นเป็นสีชมพูสีโรสโกแล้วก็สีน้ำตาลนะคะเพื่อให้หน้าดูเด็กแล้วก็ดูเบาหน่อยนะคะ <c oughs> เวลาที่แบบเมารวจะได้แบบมะสนตัวแล้วไม่เคยไม่เคยเมานะคะเพราะไม่ไม่ไม่ทาแนลกนอฮอนะล์นะก็จะได้ลุคแบบสีแก้มที่น่ากลัวชัดค่อนข้างน,น่ากลัวนะะจริงจริงชัดมากๆนะคะแล้วก็ปากนวลๆน,นะคะตาเบาๆเขาออกไปเที่ยวหรือว่าแบบ เอ่ผู้ว่าเมาอะไรอย่างงี้นะคะก็ยังไงถ้าเกิดว่าอ,อยากได้ลุกไหนนะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะหรือว่าอยากติชมเรื่องไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะวันนี้ไปแล้วดีกว่าค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจอยากติดตามกันนะคะก็ติดตามกันได้ทาง Instagram แล้วก็ f เฟซบุ๊กนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะ